大吉とはすごいじゃないか。あとは掴んだ運を生かせるかだな。お前ならばきっと手にした幸運をうまく生かしていけるだろう。
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen เช่นเคยกับในเกมโค้ดเกียร์การปฏิวัติของลูลูช Lost Story ในอีเวนต์ปีใหม่นะฮะ ซึ่ง ไอที่ผมเสี่ยง CMC เนี่ยผมได้โชคดีมากนะครับ ก็จะได้เพชร 1,000 เพชรเนาะ ถ้าเกิดใครได้โชคดีกี่อาร์ตเนี่ยน่าจะได้ 3,000 เพชรมั้งเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่เอาเป็นว่าอย่างน้อยเราก็ได้เพชรฟรีนะฮะ ทีนี้เราค่อยมาดูอีเวนต์ข้างในกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะ เอาจริงๆ ไอ้ตรง prologue ของอีเวนต์เนี่ยผมยังงงอยู่เลยว่าทำไมมันมีพวกชูเน่ มีพวก สาวิตรีกับเบนิโอกนะครับ เหมือนไม่ใช่เรื่องจริง อาจจะเป็นเรื่องแบบความฝันของมาริโออีกแล้วหรือเปล่านะฮะ แต่เอาเป็นว่าเรื่องรายละเอียดอะไรของอีเวนต์ช่างมันไปก่อนนะฮะ เราจะไปพูดถึงว่าแคมเปญเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะฮะ ไป โอเค ตอนนี้เราอยู่ข้างในตัวเกมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้หน้าจอเนี่ยจะเป็นตัวมาริโอกับมายะในชุดวันปีใหม่เนาะที่เป็นภาพ วันปีใหม่เหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจำไม่ค่อยได้ แต่ปีที่แล้วเนี่ยจำได้ว่ามันจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างเช่น ดูใน shop ที่ว่ามันมีชุดปีใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยดูกัน ดูชุด arena แป๊บนึงนะ ไม่มีโอเค ไม่มี ไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้เป็นตัวละครตัวแจกปีใหม่ในปีนี้นะ ก็จะเป็นตัวของเชอรี่ปีใหม่เนาะ เชอรี่ปีใหม่เนี่ยจะอยู่2กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มแอฟฟอร์ดแล้วก็กลุ่มปีใหม่นะฮะ ถ้าที่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยตัวเชอรี่ถือว่าเป็นตัว support ที่ดีเลยนะครับ เพราะว่า skill ที่1เนี่ยจะเป็น skill ที่ว่าลงมามีผลทันทีในระยะเวลา 15 วิเนี่ย จะทำการ เพิ่มความแรงให้ทำให้ตายหุ่น หรือ skill Nightmare Flame ให้2คนที่อยู่ในระยะ skill Nightmare Flame นะครับ 50% แล้วก็ชาร์จเกจให้ด้วยอีก 100% ก็คือ2คนนั้นจะได้ชาร์จเกจเต็มเลย 100% ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าเป็นตัว sup ที่ดีตัวหนึ่ง ส่วน skill 2เนี่ยจะเป็น skill ที่ว่าทำให้ตัวเองอ่ะเร่งระยะเวลา cooldown ในการลงสนามใหม่ 30% แล้วก็ของคนอื่นเนี่ย 20% อันนี้จะค่อนข้างมาตรฐานเนาะ ก็คือตัวเองเร็วขึ้น แต่เพื่อนเนี่ยช้า แต่เพื่อนเนี่ยอาจจะได้ประมาณ 20% ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ เอามา support เพื่อนได้ใน ถ้าเกิดเราจะเล่นทีม F4 ก็เล่นได้นะครับ ก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยแลกนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ แต่จะแลกเลยก็ได้นะ เพราะว่าเราจะเอาไปฟาร์มบอลก่อนก็ได้ แลกก่อนก็ได้เนาะ แล้วก็
依頼達成か。報酬をちゃんと受け取っておかないとな。
งวดนี้ไม่มีนี่เนาะไม่มีพิซซ่าเพราะว่าไม่ได้ปิดปรับปรุง แต่ไม่เป็นไร มา
勉強も部活も恋だって勢い。それが青春なんだから。
เชอรี่เฟเน็กปีใหม่นะครับ
何事にも全力で挑むのが私たち赤の陣営の。
ก็เป็นตัวแจกที่ดีตัวหนึ่งถ้าเกิดเราจะเอามา buff ทำให้ตายเนาะ
依頼達成か。報酬をちゃんと受け取っておかないとな。
ทีนี้เรามาดูอีเวนต์กันอีเวนต์ปีใหม่เนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ story ครับก็คือจะมีด่าน Battle Phase 3 ด่านเนาะก็จะมีประมาณ600เพชร มีประมาณ600 เพชรนะครับ
そういえば三色紙の結果ってどうなったんだろう。
ถ้าเป็นด่าน Battle Phase นะแต่ว่าถ้าเป็น story มีแค่7ก็50 คูณ7 ได้แค่ประมาณ 350
ううん、結果なんて出てる。みんなで協力して
6 ประมาณ 950 ได้
楽しい学園生活を築いていくんだって。
แต่ว่าเราหลังจากที่เราเล่นBattle Phase แล้วก็ Story Phase เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของภารกิจครับ ภารกิจเนี่ยเราจะได้จี้สีดาวเนาะแล้วก็เพชร 1,000 เพชร แล้วก็กล่องคิ้วสีฟ้าอันนี้เราต้องไปเล่นExpedition เนาะก็เดี๋ยวค่อยไปเล่นนอกรอบเอาแล้วกัน ตอนนี้รับหมดก่อนโอเครับหมดเนาะ อ๋อใช่ใช่ เรามีอันนี้ด้วยนะก็คือ มันจะมีการ เขาเรียกว่า quest รายวัน มันจะมี quest รายวันนะครับที่แจกพิซซ่าวันละ1ชิ้นแล้วก็แจกเงินใน แจกเงินไม่ผมไม่แน่ใจแจกเงินเท่าไหร่นะแต่ว่าเอาเป็นว่ามันมีแค่ลงด่านประจำวันอะประมาณ10รอบแล้วก็กำจัดศัตรูให้ได้500เครื่องนะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวขอพูดถึงด่านประจำวันนิดหนึ่ง
そういえば
ด่านประจำวันเนี่ย
三色紙。
คือตอนนี้ในช่วงอีเวนต์ปีใหม่อ่ะด่านประจำวันจะเพิ่มจำนวนรอบเป็น
お、
5รอบก็คือทั้งหมด5 รอบเนาะจากเดิมมี 3เพิ่มอีก2นะฮะ
来たか。ようこそデイリークエストへ。さあ、
แล้วก็
お前はここで
ใช้ stamina เพียงครึ่งเดียวก็เอาง่ายๆคือช่วงเนี้ยทุกคนสามารถฟาร์มของได้นะครับ
何を手に
แล้วก็ฟาร์มชิปฟาร์มอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ และ อีเวนต์ช่วงปีใหม่เนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ
ルルーシュ。
ไอเนี่ยไอที่ส่งนักบินไปฝึกมีโอกาสติด Success นะฮะ แล้วก็มาดูกันติดไหมนี่ Excellent นะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ตั้งแต่เขาปรับระบบเนี่ยถือว่าดีขึ้นเยอะเลยตั้งแต่ 1.5 ปีเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดู
やあ、ルルーシュ。
shop อีกรอบหนึ่ง เราจะมาดู Lucky Bag กัน Lucky Bag เนี่ยมันจะมีไอ้ที่ว่า นี่ Lucky Bag มันจะมี 5,000 ที่ว่าเป็นเติมเงินเนาะ แล้วก็มี 3,000 เติมเงิน แต่ที่เราจะซื้อคืออันนี้ครับ 1,000 เพชรฟรี ก็จะมีตั๋วกาชา 10 ใบเนาะ แล้วก็มีของอัพจิปาถะนะฮะ เราสามารถซื้ออันนี้ได้แล้วก็ซื้อไปนะครับ มา จ่าย 1,000 เพชรเพื่อเอาตั๋วกาชา 10 ใบเนี่ยถือว่าคุ้มอยู่นะ เพราะปกติเราสุ่มกาชาเนี่ยเราใช้ประมาณ 300 เพชรเนาะ
餅つきに福笑いか。
ก็จะประมาณนี้
かつての日本に思いを馳せ、
โอเคเดี๋ยวตะพาไปที่สุ่มกาชากัน ก็คือเราจะวิเคราะห์ตู้กาชากันนะฮะ
初年くらい黒の騎士団のみんなに。
โอเค ตอนนี้เราอยู่หน้าตู้อีเวนต์ปีใหม่เนาะ ก็จะมี 2 คนด้วยกัน ก็คือตัวของลูรุชปีใหม่ แล้วก็ซูซาคุปีใหม่ ลูรุชเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ผมคาดไว้แหละว่าอยู่โรงเรียนเอฟฟอร์ด แล้วก็ราชวงศ์วิทเนีย แล้วก็กลุ่มปีใหม่นะฮะ เท่าที่ดูเนี่ยเป็นตัว queen type ที่เก่งระยะไกลนะครับ ส่วน skill แรกเนี่ยคือ ลงมามีผลทันทีทุกๆ 15 วินาที แล้วก็ระยะเวลา 15 วิเนี่ย จะทำให้เงื่อนไขในการใช้ skill Nightmare Flame เนี่ย ลดไป 45% ก็อารมณ์ประมาณแบบใช้เร็วขึ้นมั้ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเครื่องในอนาคตของตัวลูรุสเนี่ยมันมีเงื่อนไขที่ว่าชาร์จนานไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็ มีเรื่องเกี่ยวกับ ทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะการโจมตีปกติของลูรุสเนี่ย ช้าลงวิ่งช้าลง 0.625 เท่า อันนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ทำให้ศัตรูวิ่งช้าลง ถ้าเกิดให้ขับหุ่นเช่น ไอตัวใหม่ล่าสุดชินคิโร่อ่ะมันก็จะทำให้ศัตรูวิ่งช้าลง แถมเราได้ยิงฟรีด้วยนะครับ ก็โอเคนะ เป็นตัวที่ ไม่ได้หวือหวานะครับ ส่วน skill 2เนี่ยคือทำให้นักบินที่มีชื่อว่าซูซาคุเนี่ยลด cost ไป 4 แต้ม แล้วก็นักบินที่อยู่ในสังกัดปีใหม่อ่ะ ปี 2024 เนี่ยก็ ลดค่าคอร์สไปอีก 10 แต้ม ก็คือทำให้ตัวของลูรุชแล้วก็ตัวซูซาคุเนี่ยลดคอร์สไปอีก 10 แต้มนะฮะ ที่เป็นตัวปีใหม่นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่ง ทีนี้เรามาดูซูซาคุกันหน่อยแล้วกัน ซูซาคุเนี่ยจะค่อนข้างสมดุลหน่อยคือเก่งทั้งระยะประชิดแล้วก็ระยะไกล อยู่ในโรงเรียนแอฟฟอร์ดแล้วก็กลุ่มปีใหม่เนาะ แล้วก็เป็น queen ที่เลือดเยอะใช้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดู skill หนึ่งกัน skill หนึ่งเนี่ยคือ 3 วินาทีแรกทุกๆ 30 วินาทีเนี่ย จะทำการเพิ่ม damage เพิ่มเพดาน damage อีก 50,000 แต้ม ไอจากเดิมปกติเราอาจจะตีได้ 99,999 อะไรเงี้ย เพิ่มอีก 50,000 เป็น 14,000ไม่ใช่ดิ 140,000ประมาณ 140,000ได้นะครับ 30 วินาที แล้วก็ ในระยะเวลา 15 วินาทีเนี่ยจะทำการเพิ่มโจมตีปกติอีก 1 เป้าหมายนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของลดความเสียหายที่ได้รับอีก 0.75 เท่าเนาะ เป็นตัวที่ค่อนข้างเอามาชนได้ เอามาชนในระยะประชิดได้ เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่ง จริงๆเอามายิงระยะไกลก็ได้นะ เพราะว่ามี skill เพิ่มอีก 1 เป้าหมายเนาะ ส่วน skill 2 ไม่ต่างจากลูรุสเลย ก็คือ อันนี้จะเป็นลดค่า cost ของลูรุส 4 แต้ม แล้วก็นักบินที่อยู่ในสังกัดปีใหม่ 2024 เนี่ย ลดไป 10 แต้มเนาะ โดยรวมผมมองว่าตู้นี้เฉยๆนะ ไม่ได้หวือหวามาก มันเป็นตู้สำหรับคนอวยอ่ะ ถ้าเกิดใครอวยตัวลูรุสกับตัวซูซาคุอะไรแบบเนี้ย ก็สุ่มหาก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วตัว limit ในโรงเรียน Effort เนี่ยมันจะเก่งทุกตัวไง แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเล่นทีมโรงเรียน Effort เนี่ย เราจำเป็นต้องมีทีมที่ยังไงอะ ทีมที่ผมมองว่าดีสุดในตอนนี้คือทีมครบแบ็กอะ แต่ว่านั่นแหละ เราสุ่มได้แค่ไม่กี่ตัวเนาะ แต่ไม่เป็นไร ตู้นี้ผมเฉยๆนะ ถ้าเกิดเทียบกับตู้เนื้อเรื่อง ผมมองว่าตู้เนื้อเรื่องดีกว่า ตู้เนื้อเรื่องดีกว่าสำหรับผมนะ เพราะว่าผมอยากได้หุ่นมากกว่า แทนที่จะเป็นตัว limit เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันไป โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากสุ่มฟรีรายวันกันนะ ก็เอาจริงๆ สุ่มฟรีรายวันเนี่ย มีบางครั้งโชคดีก็มีบางครั้งก็เฉยๆ ถ้าโหลดนานเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้หุ่นนะ อันนี้2ดาว น่าจะเป็นคีเอลมั้ง โอ้ เซซิล ได้หุ่นเนาะ ก็โอเค ทีนี้ผมได้ตั๋วกาชาจากไอ้ที่เป็น Lucky Bag อะ แล้วก็จะเอามาสุ่มในวันนี้กัน มา คือถ้าถามว่าเราควรเก็บตั๋วไว้สุ่มตู้เนื้อเรื่องในอนาคตดีกว่าไหม ก็ดี แต่ว่าเรทมันจะเพิ่มเรื่อยๆไง เพราะงั้นเนี่ยสุ่มไปเถอะ อย่างน้อยได้จี้ได้อะไรเอามาใช้งานเนาะ นี่3ดาวขึ้นนะ
条件は全てクリアされた。
น่าจะเกลือนะครับ ก็ได้หุ่น2เครื่อง โอเค ได้หุ่น2เครื่อง มาสุ่มตัวให้หมดไปเลย เอาจริงๆถามว่าตัวอีเวนต์ปีใหม่ดีไหม มันแล้วแต่คนชอบอ่ะ โอ้ 3ดาวอัพ
条件は全てクリアされた。
ก็เหมือนตอนที่ยังไงอะ ตอนตู้กาเวนกับแลนสล็อตแอร์ ใครก็สุ่มหาตัวหุ่นใหม่ทั้งนั้นเนี่ย ไม่ได้สุ่มหาตัวไอ้ อีเวนต์ปีใหม่เนาะอีเวนต์ปีใหม่ผมเฉยๆนะคือ แบบถ้าเราไม่ได้อวย2คนนี้จริงๆในตัว limit อะเฉยๆแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย ผมจะเอาหุ่นมากกว่า ดังนั้นเราสุ่มตู้นี้กันดีกว่า คือผมสุ่มนอกรอบไปแล้วอย่างเกลือบอกเลย เพราะงั้นงวดนี้เราต้องได้แล้วล่ะอย่างน้อยต้องได้หุ่น C2 ไม่ก็หุ่นตัวลูลุชนะฮะ มา โหลดนานเลย โอ้ยไม่มีแท้งเลย มีแท้งตัวเดียวอ่ะ
条件は全てクリアされた。
โอเคเกลือนะฮะ ไม่เป็นไร โอเคก็คลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับในอีเวนต์ปีใหม่เนาะ สำหรับ ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายไปละ